หนึ่งนิสัยที่คุณต้องเอาอย่าง ถ้าอยากสำเร็จวันนี้นะคะโค้ชเอานิสัยของคนสำเร็จคนดังในเมืองไทยนะคะ อย่างเช่น อาจารย์บัณฑิตนะคะโค้ชใหม่คุณพอภัทรพลนะคะ หรือใครต่อหลายคนนะที่สำเร็จอะค่ะหนึ่งนิสัยสำคัญของเขาเลยค่ะ ก็คือคนสำเร็จเหล่านั้นเขาไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ โค้ชได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยงานใกล้ชิดกับโค้ชใหม่นะคะ สิ่งที่โค้ชใหม่เนี่ยให้ความสำคัญมากเลยก็คือการอัปเดตความรู้ใหม่ๆ หนังสือของโค้ชใหม่เนี่ยโค้ชใหม่ก็อ่านเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอด หรือแม้แต่อาจารย์บัณฑิตนะคะโค้ชก็มีโอกาสได้เข้าไปดูไลฟ์สดของอาจารย์บัณฑิต1ครั้งนะคะ อาจารย์บัณฑิตเองก็ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะว่าอะไรคะยิ่งคุณออกมาสอนคนมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งอยากเก่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะ วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนสำเร็จนะคะ อยากเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ วันนี้นะโค้ชหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนที่อยากพัฒนาตัวเองแล้วก็อยากสำเร็จ วันนี้โค้ชฝากไว้แค่นี้ค่ะ โค้ชไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย